ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันแนวทางมา ก็ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 กันยายน ก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เราไปชมกันเลย เจ้านี้ เอตทัคคะ ฝากมาริดโบนชุดสรุปนะ52 57 87 52 57 87ฝากมา3คู่เป็นแนวทาง เจ้านี้ Subachok สิบหน่วยบน 00 11 22 33 44 55 66 77 01 01 12 23 34 45 56 67นะท่านมีหลายชุดนะคลิปหน้าจอได้ ต่อมาเจ้านี้เลย เอตทัคคะ ฤทธิ์บน2ตัว 10 90 50 1 2 5 1 2 9 2 5 2 8 2 1 5 9 5 9 5 5 6 8 6 1 6 9 6 5 7 8 7 1 8 9 8 5 9 8 9ต่อมาเจ้านี้3ตัวเน้นบนนะฝากมาที่8 6 5 6 5 8และก็คู่6 5 5 8 8 6ก็เป็นแนวทาง อีกหนึ่งใบด้วยเจ้านี้ฝากมา ต่อมาเลยเจ้านี้10 10นะ ฝากมา2679 2679นะ4ตัว อดีตที่แล้วก็ผ่าน อดีตที่แล้วก็ผ่าน1458ผ่าน8ต่อมาเลยเจ้านี้สายลมเหนือฝากมาแนวทาง10บน023569 023569ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูลต่อมาครับเจ้านี้ หลักร้อยคู่ขี้ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเป็นคู่024 68 02468ฝากมา5ตัว อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่านเป็นขี้ เจ้านี้ครับหน่วย หลักหน่วยนะ56890 56890อดีตที่แล้ว23567สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา56890ต่อมาเลยเจ้านี้10บนดับนะ เม็ก เจ้าเม็ดก็มีหลายสูตรดับ10บน ใบนี้ก็ฝากมาดับ7ตัวเดียวฝากมาดับ7ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ09เนาะมี2สูตร แต่ในทันใหม่นี้ก็โชนนะโชน7ตัวเดียวก็กลายเป็นว่าดับตัวเดียว เป็นแนวทางดับ10บน ต่อมาเลยเจ้านี้โนย อดีตที่แล้วหลุดนะท่าน15หลุดนะเฉียดไป อดีตที่แล้วหลักหน่วยเป็น2นะ ฝากมา15เฉียดไป แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2 3 4 2 3 4 3ตัวเป็นแนวทาง เจ้านี้ TWC ฝากมาวิ่ง6กับ7คู่6โทษทีคู่5 6 5 7 5 6 6 6 6 7 6 6 7 8 7 6 7 7 5 8 7 7 8 6 6 5 7 7 6 7 6 5 6 7 8 7 7 5 7 6 8 6ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยก็ฝากมา ผีเสื้อเทวดา ฝากมา7 7 7 9 0 7 7 7 7 9 0 7นะ ฝากมา3คู่เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ เด่นสอนอบูน รักเกตเกียวสิริ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วเนาะ สรุปแล้วผ่าน2หน่วยบน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะตัวได้เอ่ย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา8901 8901เป็นแนวทางสอนอบน ก็ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่22แล้วครับนะ ก็ขอบคุณมากสำหรับ การติดตามเอ็กมินมาประจำ ก็ ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วย เจ้านี้ครับท่านนะใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วครูกายแก้วนะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน3ตัวโต๊ดนะท่าน287นะ ผลคือ782ในท่านใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็ฝากมาแล้วนะตัวได้ เราไปดูนะ ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา659 659นะชุดเดียว3ตัว และก็ฝากคู่5070 5070ก็เป็นแนวทางของครูกายแก้วนะครูกายแก้ว ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อมาเลยเจ้านี้ Subachok นะเจ้า Subachok ก็ฝากมา เป็นแนวทาง เต็มรอสอนอฝากมาเต็ม0เต็ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม5เต็ม6เต็ม8นะ ฝากมา8ตัว8แต้มนะ8ตัว8แต้ม8แต้มรอสอนอ110หน่วย ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย Subachokดับโบ1ตัว เจ้า Subachok นี้ก็ฝากมาอีก1ใบแนวทางดับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะ ฝากมาดับ8ตัวเดียวดับ8ตัวเดียว ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม